สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมน้องๆ ปอมผสมชิสุกันนะคะ เซตนี้นะคะออกไปทางปอมเลยค่ะแม่ดูก่อน ตัวนี้นะคะน้องเป็นเพศเมียนะคะหน้าสั้นหูตั้งนะคะ ไม่ต้องรอว่าเมื่อไหร่หูจะตั้งนะคะ น้องไปแบบหูตั้งไปเลยนะคะ ใครที่แบบว่าชอบแนวนี้นะคะ นี่สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Baan Mini Dog เลย ตัวนี้น้องเป็นเพศเมียนะคะ ขนแน่นมากอ่าอีกสี่แสบจะเป็นเพศผู้นะคะ เดี๋ยวให้ดูทีละตัวเนาะนี่แม่น่ารักมากๆเลยค่ะ หูตั้งทุกตัวนะคะ แล้วขนน้องแน่นมากๆเลยค่ะ ไอแสบนี่แสบนึงสองแสบก็ได้มา เอาทีละแสบก็ได้อ่ะตัวนี้น่ารักมากอ่ะตัวนี้เพศผู้เหมือนกันนะคะ นี่เลย ตัวนี้เพศผู้เหมือนกันค่ะ เซตนี้ตัวเมียตัวเดียวนะคะ แม่ดูก่อนหน้าตาตะมุตะมิเลยนะคะ นี่น่ารักมากๆเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่มองหาน้องปอมผสมนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Baan Mini Dog เลยนะคะ เซตนี้ออกไปทางปอมเลยนะคะ แล้วก็สินสอดน้องเบามากๆนะคะ